Like, like, like way you I like everything about you.
ก่อนที่เราจะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากนะครับ กับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครั้งเดียวในรอบปีนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยนะครับ พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาทนะครับ ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม นะครับเรามีรถนะครับสวยๆ ไมล์น้อยๆนะครับกว่า สองร้อย คันให้คุณได้เลือกนะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับที่สุดของดวงดาวนะครับในรุ่นนี้นะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับกับ Mercedes-benz เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid AMG คันนี้นะครับตัวรถปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆเพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ
Everything about you.
คันนี้เลยนะครับ Mercedes-benz เอส สามร้อย BlueTEC AMG คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเพราะคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์วิ่งเพียง สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับแน่นอนนะครับมาพร้อมด้วยแพ็กเกจที่เป็น AMG แพ็กเกจก็จะได้เป็น part ชุดแต่งนะครับกันชนหน้ากันชนหลังนะครับและยังมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบคลาสสิกของ S-Class นะครับแต่ในส่วนของด้านหน้านะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีช่องตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบเป็นกล้องหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Intelligent Light System นะครับพร้อมกับตัวล้อด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นล้อลายนะครับ AMG ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับการดีไซน์ด้านข้างนะครับลองดูนะครับว่าตัวรถ S-Class เนี่ยมีขนาดความยาวเนี่ยเกือบเกือบห้าเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวรถนะครับคือประตูนะครับตัวนี้เป็นประตูแบบ soft close นะครับ เวลาเราปิดประตูเนี่ยเราแค่แปะเข้าไปนี่นะครับตัวรถก็จะดูดเข้าไปเองนะครับผมฟังก์ชันด้านข้างก็จะมีกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็ด้านหลังโดดเด่นด้านหลังนะครับซึ่งตัวรถของ S-Class ดับเบิลยู สองสองสอง คันนี้นะครับเป็นประตูแบบ long wheelbase นะครับด้านหลังก็จะเวลาเราเปิดมาเนี่ยด้านหลังเนี่ยถ้าสังเกตนะครับจะกว้างขวางนะครับแล้วมีตัวความยาวที่มากขึ้นนะครับแล้วก็โดดเด่นด้วยเบาะด้านซ้ายนะครับตัวนี้สามารถปรับนะครับเอนองศาได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับในส่วนของฝาท้ายตัวนี้มาพร้อมด้วยระบบ Hand Free Access นะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับสมรรถนะนะครับยังมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้ ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดถึง สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลลิตรเลยทีเดียวนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ เข้ามาภายในนะครับ โดดเด่นด้วยตัวคอนโซลและตัวเบาะนะครับที่เป็นหนังแท้นะครับ พร้อมด้วยลายที่เป็นแบบ diamond cut นะครับ และสำหรับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ wide screen cockpit นะครับ เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ก็จะดูตัวรถเนี่ยให้มีความสปอร์ตแล้วก็หรูหราที่มากขึ้นนะครับผสมผสานกับตัว trim นะครับ ตัวนี้จะเป็น trim แบบลายไม้ออกน้ำตาลนะครับ ก็จะเพิ่มความหรูหราอีกต่างหากนะครับ ช่วงล่างแน่นอนครับ เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ หรือ Air Suspension นะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยเวลาเราขับขี่เนี่ยก็คือจะนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวช่วงล่างที่ Air Suspension ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของการเกาะถนนที่มากขึ้นนะครับ และสำหรับตัวโช้คนะครับช่วงล่างเนี่ยของ S-Class เนี่ยก็ยังสามารถปรับความสูงเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังคาตัวนี้จะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับจะเป็นกระจกทั้ง สอง บานทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะครับ แต่ชิ้นหน้าเนี่ยสามารถเปิดเป็นแบบสลูปได้ด้วยนะครับ และด้านหลังนะครับบอกเลยนะครับว่า Exclusive สุดๆนะครับกับตัวจอนะครับที่เป็นจอแบบ Entertainment นะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยเราสามารถปรับแยกได้เลยนะครับ เช่น ฝั่งซ้ายเนี่ยตอนนี้ผมเปิดการ์ตูนอยู่เผื่อเรามีลูกมีหลานเนี่ยก็สามารถให้เขานั่งดูแล้วก็พร้อมชุดหูฟังเนี่ยที่สามารถแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะอย่างที่ผมบอกข้างต้นอยู่แล้วว่าตัวเบาะฝั่งซ้ายที่ผมนั่งนี้นะครับ สะดวกสบายมากเพราะว่าสามารถปรับองศาของตัวเบาะเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับแผงชุดคอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวตำแหน่งที่วางแก้วน้ำนะครับถึง สองตำแหน่งแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือตัวแอร์ด้านหลังตัวนี้นะครับยังสามารถปรับอิสระได้เลยนะครับกับตัวรถนะครับปี สองพันสิบห้า เลขไมล์วิ่งน้อยสุดเพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง กับราคาปกติที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท แต่เดือนนี้นะครับ BENZ NK Mega Sale สองพันยี่สิบเอ็ด รับส่วนลดพิเศษไปเลยครับ อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ห้ามพลาดนะครับกับรถคันนี้
I like everything about like, like, like way you I like everything about you. Everything about you. Everything about you. Everything about you.
ที่สุดของดวงดาวนะครับในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเข้ามาทีไรและขายหมดไวทุกทีนะครับกับ Mercedes-Benz S สามร้อย BlueTEC Hybrid AMG คันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวรถนะครับสี Obsidian Black นะครับตัวรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์วิ่งน้อยสุดเพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับมาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ